เกาะอีสเตอร์หรือราปานุยในภาษาของชาวเกาะคือบริเวณที่มีประชากรอยู่อาศัยที่ห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อกว่า 1,000 ปีก่อนผู้อาศัยบนเกาะได้ตั้งเสาหินหนักหลายตันหลายร้อยต้น ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Moai สิ่งนี้ทำให้เหล่านักโบราณคดีรู้สึกทึ่งมานับตั้งแต่แรกค้นพบเมื่อราว 300 ปีก่อนหินเท่าภูเขาไฟที่แกะสลักเป็นใบหน้าและรูปร่างต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์สำหรับการทำงานด้วยมือเป็นหลักเหล่านี้ ถูกลำเลียงออกไปวางไว้บนลานหินด้วยวิธีการบางอย่างวัตถุประสงค์ในการทำเช่นนั้นของพวกเขาคืออะไร ผู้คนเคลื่อนย้ายเสาหินเหล่านี้ได้อย่างไร ชาวเกาะอีสเตอร์บอกว่ารูปสลักเหล่านี้เดินได้นักเขียนบางคนอ้างว่าผู้ที่ตั้งเสา Moai ได้มีเพียงอารยธรรมที่สาบสูญหรือไม่ก็มนุษย์ต่างดาวเท่านั้นแหล่งข้อมูลวิชาการมากกว่านั้นเสนอว่าเสาเหล่านี้อาจถูกยึดไว้กับโครงและชักลากมาเมื่อไม่นานมานี้นักโบราณคดีได้สาธิตให้เห็นว่าชาวเกาะอีสเตอร์อาจพูดถูกที่ว่ารูปสลักเหล่านี้เดินได้ หากให้คนหลายสิบคนเอาเชือกผูกและดึง พวกเขาจะช่วยกันโยก Moai ที่อยู่บนฐานโค้งไปทางซ้ายและขวาลับกันและค่อยๆทำให้มันเดินไปข้างหน้าได้